เด็กคนนี้23กับ22ครับ
ขยับเข้าไปครับยังไม่ออกหมัดนะครับอ้าวออกแข้งแทนครับหนุ่มพังงา
ลงล่างครับหวดไปเรื่อยครับหนุ่มพังงา ไม่ต้องรีบครับค่อยๆแต่งไปครับ พยายามจะจิ้มขวาแม่โอ้ยมาเป็นชุดครับทางด้านของฟาริบอต
ตีหน้ายักษ์เข้าหาแล้วครับหนุ่มพังงา โอ้ยเหวี่ยงหมัดขวาไม่โดน อ้าว
เจาะล่างครับแม่ยางแตกหรือเปล่าครับ ลุกช้านับเลยครับ
โอ้โหแสดงอาการเจ็บให้เห็นออกมาเลยครับ ฟอริบอสฮอสเซนซาเด โอ้น้ำมันมันทะลักแล้วครับอย่างนี้ครับแท่นเจาะต้องทำงานเลยครับหนุ่มพังงา เห็นแล้วครับจุดอ่อนอยู่ตรงไหนโอ้ย
โอ้ยทีครับ จะสลับซ้ายสลับขวาแต่ว่าหนุ่มพังงาไม่สนครับ สองนับแล้วนะครับ โดนอีกนับเดียวนี่ยุ่งเลยครับจบเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้เวลาเหลือเฟือรอดไม่รอดครับ
นาทีครึ่งเลยครับ เบียดเข้าไปครับหนุ่มพังงา จะต่อยครับยังไม่โดน โอ้โหอย่างว่าครับของมันมีจุดรั่วจุดซึมอยู่แล้วครับ ไปเลยครับเรียบร้อยครับ
เนื้อแตกเลยครับ โอ้โหดูครับ แล้วไม่เกรงด้วยนะครับยกบังแม่แทนจะเอานักแข้งครับที่ไหนได้ครับลงหน้าขาครับ
ยังไหวนะครับกรรมการวิตริศนับไป ทีบครับ โอ้โหต่อยเข้าบริเวณกกหูเลยครับร่วงลงไปเลยครับมัวแต่พะวงขาเลยครับ เจอหมัดของหนุ่มพังงาเข้าไป จับฮุกซ้ายแล้วก็ตบขวาครับ